เดินก้าวไปด้วยลมหายใจเดียวกัน
น้องกุมารเล่นเสร็จยัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
น้องกุมารเล่นเสร็จยังครับ
แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อน้องกุมารเล่นเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอโทษน้องกุมารเล่นเสร็จแล้วนะครับไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ครับแล้วพี่ใส่ตลอดไหมครับ
ก็ระวังให้น้องกุมารไงครับ
อ๋อเหรอครับโอเคครับได้ครับได้ครับ
หรือน้องกุมารไม่โอเคครับ
ไม่ สกายก็ได้ครับผมครับ
โอเคครับ
ผม9 เข็มนะครับ
ยิ่งกว่าเจ้าของกระทรวงอีก พักไปก้าวเลยเอ้ยสวัสดีพี่เบิร์ดนะคะ
สวัสดีครับอ้อมครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีนะคะ มาถึงไปทักเขาเป็นพี่กุมารเขาพูดเล่นนะคุณผู้ฟังเพราะว่าเราต้องคืออ้อมนั่งดูเขานะตลอดหนึ่งเพลงที่เปิดมาแล้วจริงๆมันก่อนนั้นคือ พี่คะ พี่ยังซนอยู่นะคะ พี่ยังซนอยู่นะคะ
พี่ พยายามบอกกับตัวเองว่าพี่ต้องเรียบร้อยอย่าต้องเรียบร้อยนะเบิร์ดนะอะไรช้าๆเรียบร้อยเรียบร้อย
เนี่ยแค่พยายามบอกแล้วเคยได้ผลไหม
พยายามบอกครับไม่เคยได้เลยครับ
ก็แค่นั้นเองค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามของพี่เบิร์ดก็ยังไปต่อค่ะ
ไปต่อครับไปต่อ
ก็คือพยายามบอกตัวเองนะเบิร์ดนะแล้วมันไม่เคยได้ผล
ไม่เคยได้ผลครับไม่เคยได้ผลเพราะว่า
เบิร์ดก็เป็นเด็กซน
ถูกต้องเพราะความสนก็คือความฉลาดนะ
แล้วมาถึงใส่ชุดดำทางเราก็ทักว่าทำไมพี่เบิร์ดใส่ชุดดำสิ่ง
วันอังคารเนี่ยมึง
นี่ไงสิ่งที่ตอบเนี่ยคือเวลาตอบหน้าไมค์เอาตอบหน้าไมค์
วันอังคารครับผม
หันมาตอบอ้อม
ผมกันไงมึง
อันนี้ไงมันคือชนชั้นมันคือชนชั้นตอบคนอื่นจะดีแต่ตอบทางนี้คือ
No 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 วันอังคารครับวันอังคารเป็นสีดำกับสีชมพูครับ
เนี่ยค่ะแล้วไม่บอกก่อนแล้วล่อแดงมาเลยค่ะ
แดงก็ได้ครับเราคิดแล้วแต่ความคิดครับ
แล้วแต่ความคิดนะคะ
ว่า ครับว่าผมเราดำเราก็ดำอันนี้แดงชมพูก็ได้ครับ
โอเค ได้ครับแต่แว่นที่ทั้งชมพูชุดก็ดำเอาทุกสีเลยนะครับ
ได้ครับ เอาครับรองเท้าด้วยครับ
รองเท้าเอายันรองเท้าเลยนะครับ
ครับผม
แล้ววันนี้สบายดีไหมครับ
สวัสดีมากเลยครับพี่ดูสิครับผมสบายดีครับ
สบายดีมากแต่งตัวจัดบ้างพี่อยากจะกระตุกสร้อยน้องมากเลยครับน้องกำลังคุยอยู่กับโจรน้องรู้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผมชอบโจรครับ
น้องคุยกับโจรอยู่นะครับตาเนี่ยจ้องอยู่เลยนะครับผมน้องชอบมีสมบัติดีๆนะครับ
เก็บครับเก็บครับเก็บดีกว่าครับ
เก็บครับ เก็บก่อนนะคะและส่วนคุณผู้ฟังที่คิดว่าวันนี้พี่เบิร์ตจะมาคุยเรื่องคอนเสิร์ตพับไปก่อนนะคะพี่เบิร์ตจะมาคุยเรื่องเพลงล่าสุด
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าเธอเป็นพลังงานของฉันครับ
เธอคือพลังของฉันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ร้องคนเดียวนะครับ
รอกับน้องอิงครับ
ร้องกับน้องอิงนะครับแล้ววันนี้นะต้องบอกว่าถามว่าทำไมถึงร้องเพลงนี้วันที่ได้ยินเนื้อเพลงนี้ครั้งแรกครับคิดยังไงครับ
นะครับ อุ้ย มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากสำหรับพี่คือ มันเป็นเรื่องความยิ่งใหญ่ของใจของพี่เลยนะที่ได้ทำงานชิ้นนี้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นทำงานระดับชาติทีเดียวเพราะว่า
ค่ะ
ปตท.เป็นองค์กรของประเทศก็เป็นองค์กรของประเทศไทยเป็นของคนไทยดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลสังคมดูแลความเป็นอยู่แล้วก็ยังทำเป็น45คือวันนี้เป็นวันที่ครบ45ปีครับ
ค่ะ
เบิร์ตถึงได้มีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงนี้เพื่อสืบทอดสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆให้กัน
ค่ะซึ่งเราจะต้องบอกเลยว่าถ้าเราโตมาบางคนอายุยังไม่ถึง
ครับ
45 บางคนโตกว่า 45 บางคนอยู่ในราวๆ 45 ถามว่า
เองพูดอย่างนี้หมายถึงว่าไง
เรากำลังจะพูดว่าถ้าเรามองไปว่าปตทคืออะไร
โอเคโอเคโอเค
อย่าสิ
ปตทคือรุ่นน้องเบิร์ดครับ
ครับอันนั้นก็ใช่ครับ แต่หมายถึงว่าถ้าเราพูดถึงคำว่าปตทเราจะนึกถึงอะไร
ใช่ครับ โอเค
บางคนจะนึกถึงปั๊ม
เออ
ถูกไหม
ถูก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 
บางคนนึกถึงปั๊ม บางคนนึกถึงท่อแก๊ส
เออนะ
แต่จริงๆปตทมีมากกว่านั้น
ใช่ครับ
ปตทมีร้านกาแฟ
ปตทมีเยอะหมดเลย
มีทุกอย่าง
พี่เบิร์ดด้วยครับ
และปตทก็มีพี่เบิร์ดซึ่งจริงๆพี่เบิร์ดเองก็เคยร่วมงานกับปตทตั้งแต่ปี 2539 แล้วนะคะ
ครับ 27 ปีแล้วครับไม่ใช่ตั้งเครื่องเลย ลบลบลบดู
บวกลบกันไปอ่ะ27 ปี
27 ปีครับพี่เบิร์ดตอนนั้นพี่เบิร์ดได้ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
27 ปี ค่ะ
ครับและมีโอกาสได้สืบทอดเจตนารมณ์ในการร้องเพลงต้นไม้ของพ่อซึ่งทุกคนก็คงเคยได้ยินแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ ผ่านไป 27 ปีพี่เบิร์ดก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่มาร้องด้วยกันนะคะซึ่งครั้งนี้พี่เบิร์ดไม่ได้ร้องคนเดียวแล้วเท่าที่อ้อมฟังแล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องของการที่ปตทเองและพี่เบิร์ดเองและน้องอิงในนั้นน่ะพยายามจะพูดถึงการจุดพลัง
จุดพลังใช่ครับ ใช่ครับ
จุดพลังอะไร
จุดพลังในที่นี้หมายถึง คนเรามันจะดำเนินชีวิตไปได้ยังไงถ้ามันไม่มีพลัง
ค่ะ
ใช่ไหมครับจะเป็นพลังดีจะเป็นพลังอะไรก็เถอะให้พลังเราเดินได้ให้พลัง move เป็น move on ได้อะ
อืม
นั่นแหละคือพลังครับ
อืม
สมมตินะครับเดี๋ยวเองว่าเดี๋ยวพี่ว่าเองต้องถามพี่แน่นอน
ค่ะ อ้าว
สมมุติว่าพี่เบิร์ด เอาภาพใหญ่ๆแล้วกันนะ
ค่ะ
สมมุติว่าในคอนเสิร์ตของเบิร์ดที่นั่งกันเป็นหมื่นๆคนเนี่ย
อ่า
จะมีทุกๆคนไหมที่เต็มไปด้วยพลังเต็มหมดไม่ต้องมีที่พร่องต้องมีที่หงอยต้องมีที่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หยาอีสาวไฮเสือผู้ฝ่ายอีซีจ๋าอย่างมันต้องมีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เบิร์ดถึงแบบว่า
อืม อืม
พยายามซ้อมทุกอย่างให้ออกมาดีพยายามบอกทุกคนว่าตั้งใจนะเพราะเราคือพลังงานของเขา
ค่ะ
พอเราทำไปทุกอย่างแล้วเขารู้สึกเขาเห็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่นั่งด้วยกันนะมีความสุขเขาก็มีความสุขแล้วพี่เบิร์ดก็จะบอกตลอดว่าเมื่อออกไปแล้วปั๊บเนี่ยทุกๆคนจะรู้ว่าการที่เราได้อยู่ร่วมกันการที่เราใช้เป็นเวลาด้วยกันเนี่ยมีความสุขด้วยกันเอาไปต่อสู้กับอะไรอะไรนี่คือการจุดพลัง
อ่ะ
เขาก็เอาละฉันไม่กลัวอะไรไกลทั้งสิ้นละ
อือฮึก็คือพี่เบิร์ดเนี่ยทำหน้าที่จุดพลังแล้วก็ส่งต่อพลังอย่างเช่นในคอนเสิร์ตอย่างที่พี่เบิร์ดบอก
ใช่ครับ
มันจะส่งต่อกันเพราะ
ใช่ครับ
พี่เบิร์ดส่งต่อพลังมาทั้งชีวิตเหมือนกันนะคะ
พี่เบิร์ดต้องทำตลอดเวลาครับส่งให้ตัวเองด้วยนะครับคือบางครั้ง
อือฮึ
เราก็เป็นมนุษย์อะ
อืม
เราก็เป็นมนุษย์เราก็ต้อง ให้ตัวเรา มีพลังมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้ให้สมมุติว่าเรานั่งเครื่องบินนะท่านผู้ชมเคยนั่ง เขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าเราขาดออกซิเจนปั๊บเราต้องหาออกซิเจนตัวเองก่อนถึงใช้ออกซิเจน
อืม คนอื่นได้
เหมือนกันครับเราต้องให้ตัวเราเองเราจุดพลังตัวเองให้ช่วยชัชวาลให้มากที่สุดแล้วถึงจะมอบให้คนอื่นได้
อืมเราต้องมีก่อน
ถูกต้อง
เราถึงจะให้ได้
ถูกต้องครับ
ในวันที่พี่เบิร์ตเองอ่ะพี่เบิร์ตบอกว่าพี่เบิร์ตอายุเท่าปตทอ่ะ
เฮ้ยมากกว่า
เออมากกว่าเออพี่เขาแก่กว่าปตทอ่ะได้แต่อายุงานอ่ะไม่แพ้กัน
ถูก
อายุงานไม่แพ้กันในวันที่ปตทมาถึงวันที่45ปีเนี่ย
ครับ
พี่เบิร์ตการทำงานของพี่เบิร์ตอ่ะ ในปีแรก พี่เบิร์ตจุดพลังให้ตัวเองยังไงคะ
ในปีแรกๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พลังของพี่เนี่ยมันคือ จนตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ก็คืออันเดียวกันคือคนดู
อืม
นะครับแต่ส่วนว่าเราจะเอาพลังจากใครนั่นคือจากพี่เต๋อ
อืม
ถ้าเป็นปีแรกนะครับปีแรกพี่เชื่อพลังของพี่คือความเชื่อ believe เชื่อพี่เต๋อเขาบอกว่าอะไรเราก็ทำอะไรที่ say no เรา do and don't
อืม
เราจะไม่ทำเด็ดขาดจะไม่แตะเด็ดขาดถ้าหัวดูเราทำเด็ด
อืม
ทำมาก่อนเรารู้สึกว่าเฮ้ย และ พลังของเราจะมาจาก refresh flashback จากคนดูเราใช่ไหมครับ
อืม
เห็นเขามีความสุขเห็นเขา เฮ้ยมันทำให้เราแบบว่าอยากทำต่อไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึงจุดนี้
อืม คือความสุขของเขาก็ส่งกลับมาให้เรา
ถูกต้องครับ
เราจะอยากทำต่อไปถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น 45 ปีอ่ะมันเป็นช่วงเวลาของการสะสมประสบการณ์ไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลาน
พวกไหนก็ตาม
มากน้อยแค่ไหนแต่เรายังคงไม่หยุดถูกไหมอ๋ออ้อมเชื่อว่าพี่เบิร์ตไม่หยุด
ครับผม
ปตทเองก็ไม่หยุด
เขาไม่เคยหยุดเลยครับปตทครับ
เขาหยุดไม่ได้เนาะ
เขาหยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ได้เลยครับเพียงแต่ว่าเขาจะวิ่งแบบสม่ำเสมอหรือ speed up ตอนไหนเท่านั้นเอง
ค่ะและถ้าเกิดเอาว่าสิ่งที่พี่เบิร์ตพูดเมื่อกี้มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่พี่เบิร์ตน่ะเหมือนเป็นตัวแทนการเป็นพลังให้กับคนสักคนหรือเหตุการณ์พี่เบิร์ตเคยมีอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบ มีคนต้องการพลังจากพี่เบิร์ตแบบถ้าไม่ใช่ในคอนเสิร์ตไหมคะ
ก็มีนะจ๊ะมี
แล้วเขาพูดกับพี่เบิร์ตว่า
เขาพูดกับพี่ว่าเขากำลังจะไปแล้ว
อืม แล้วพี่ทำยังไง
มันต้องตัดหลายอย่างมากมันต้องตัดความ emotional ของตัวเราทิ้งมากแล้วเราก็ต้องพูดกับเขาให้ดีว่าเราต้องอยู่เพื่อต่อไปเราอยู่เพื่อให้คนที่เรารักต่อไปเราอยู่เพื่อคนที่รักเราต่อไป
อ่าฮะ อือฮะ
แล้วเราจะต้องต่อสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นต่อไปสิ่งที่เรามองเห็นก็คือเราเห็นคุณหมอบอกให้เราทำอะไรเราทำคุณหมอไม่ให้ทำอะไรเราไปทำนั่นแหละคือพลังที่จะทำให้เขาเนี่ย
อือฮะ
ได้ต่อสู้ฮึดสู้กันมามันพลังเนี่ยมันคือการฮึดลูก
อืม
สู้ไว้อะไรเงี้ย
อ่า
มันคือการฮึดฮึดฮึด
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เบิร์ตให้คนคือให้การฮึด
ฮึด ฮึด
ให้เขาได้ฮึดขึ้นมาถูกไหมคะไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่
ถูกต้องครับ
นะคะนั่นคือจุดพลังที่เราสามารถจุดเองได้ที่พี่เบิร์ตบอกว่าเราต้องจุดให้ตัวเองในขณะที่เราจุดให้ตัวเองได้เราถึงจะจุดให้คนอื่นได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ถ้าตัวเราเองยังไม่เต็มเราจะให้คนอื่นไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ
นั่นคือในเรื่องของความที่เกี่ยวกับเรื่องของพี่เบิร์ตกับการทำงานและการให้คนอื่นและ ถ้ากลับมาที่เพลงเพลงนี้การที่พี่เบิร์ตได้เห็นเนื้อเพลงเพลงนี้มันตรงกับสิ่งที่พี่เบิร์ตคิดไหมคะ
Yes sir. มันตรงครับมันตรงมากมันตรงมากทีเดียวมันตรงกับทุกๆคำเลยตั้งแต่คำแรก ในบางวันที่เราอาจจะยิ้มและมีน้ำตาพร้อมๆกันเรายังเดินมาด้วยกันได้เลยอ่ะ ใช่ไหมแม้ปลายทางที่ฝันนี่ไกลบางครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าปลายทางที่ฝันนั้นมันคือปัจจุบันของเรา
อ๋อ
เรายังไม่รู้เลยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราทำดีคิดดีพูดดีไงเราถึงมาถึงปัจจุบันนี้ได้
ค่ะ
จากเนื้อเพลงนี้แหละ พี่ได้เรียนรู้แต่ละคำทุกคำที่เขาเขียนโอ้โหมันดีมากๆเลยครับ
คือพี่ก็ยังคงทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงในทุกครั้ง
ถูกต้องและพอน้องอิงมาร้องเนี่ยขอให้กุมมือฉันไว้แล้วไปด้วยกันมีความรักส่งให้กันตลอดเวลาโอ้โหมันยิ่งมันถูกต้องมากเลยอ่ะ
แล้วเสียงเขา เป็นไงถูกใจใสกิ้ง
เขาใส่กิ้งมากเขาเป็นสายร้อง
ค่ะ
เขาเป็นนักร้องจริงๆของพี่นี่ไม่ใช่นักร้องอ่ะพี่เป็นนักมั่ว
ค่ะ พี่เนี่ยนะไม่ใช่นักร้อง
ไม่ใช่พี่ของเขาเนี่ยเขาเป็นนักร้องนักทำการบ้าน
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนกันอ่ะ
แต่ว่ามัน <laughs> เขาก็เป็นนักร้องในแบบของเขาแต่เขาเป็นเด็กที่เรียกได้ว่าพร้อม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอนที่รู้ว่าต้องร้องเพลงกับน้องอิง แต่พี่เบิร์ดก็ทำงานกับคนมาเยอะนะคะวันนี้เป็นน้องอิงความรู้สึกพี่ทำกับน้อง
ใช่ครับ พี่ก็
ถ่าย MV กับน้องด้วย
พี่ได้แต่ให้กำลังใจน้องเพราะพี่รู้ว่าคนที่จะมาทำงานกับเราอย่างหนึ่งจะต้องบอกเลยว่าเขาจะต้องตื่นเต้น
ค่ะ
คือที่เจอใครใหม่ๆก็ต้องตื่นเต้นธรรมดาอันนี้เจอพี่เบิร์ดก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าอีกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ก็พี่เบิร์ดก็เลยส่งคลิปไปว่าอย่างนี้นะร้องให้เต็มที่นะพี่เบิร์ดอย่างนี้
อืม
เขาก็ร้องไห้อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
เอาเหรอน้องร้องไห้เลยเหรอน้องอิงร้องไห้เหรอคะ
ใช่ครับ อ้าว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
น้องอิงร้องไห้เหรอคะ
ค่ะ
อิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาให้อิงมาเมื่อไหร่ลูก
เขาให้หนูนั่งฟังนานแล้ว
อ๋อเหรอ
และน้องอิงคงนึกในใจเมื่อไหร่พี่จะดันหนูขึ้นคะหนูรีบอยู่ค่ะพี่ขอโทษคือมันก็คือพี่ก็อยากฟังว่าพี่เบิร์ตจะพูดถึงอิงว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ไม่มีทางหรอกลูกไม่
หนูก็อยากฟังหนูแบบฟังอยู่หนูแอบยิ้มอยู่
อันนี้ยิ้มประโยคไหนคะ
ได้แล้ว
ยิ้มตั้งแต่ตอนที่พี่เบิร์ดบอกว่าแบบหนูเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนักร้อง
สายร้องเขาเป็นสายร้องเขาเป็นนัก
ที่แบบใช่ใช่สายร้องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าดีใจพี่เบิร์ดแบบชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สายร้อง
ค่ะก็หนูมันไม่ค่อยมีใครได้รับการด่าด้วยอะค่ะถ้าท่านน้องเดี๋ยวอยากด่าหนูอยากโดนหนูมานั่งเป็นพี่อะค่ะแล้วหนูจะได้รับสิ่งนั้นทีนี้ตอนที่น้องอิง ได้เห็นพี่เบิร์ตส่งคลิปไปให้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพอดีวันที่อัดร้องอะค่ะพอดีว่าเราอัดร้องกันคนละวันค่ะแบบคิวไม่ตรงกันด้วยอะค่ะก็เลยเหมือนวันที่หนูอัดทีหลังพี่เบิร์ดค่ะแล้วพี่เบิร์ดก็ส่งคลิปมาให้ค่ะแล้วก็ตอนดูก็คือน้ำตาไหลแต่ก็ไม่ถึงกับแบบร้องไห้แบบฮือๆแต่จะเป็น
อืม อือฮึ อ่ะ อ่าฮะ
feel แบบว่าอุ้ยแบบเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบเหมือนศิลปินที่เรารู้จักเขามาทั้งชีวิตเนี่ยเขารู้จักเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันเลยรู้สึกว่าแบบโหดีใจจังเลยที่แบบวันนี้แบบได้ทำงานพี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดแบบทำไมน่ารักอย่างนี้แบบว่า
อ่าฮะ อืม
ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นเขาก็จะเป็น feel แบบทำงานกันเหมือนไม่อาจจะไม่ได้ใส่ใจกันแบบมากมายอะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือแบบเหมือนพี่เบิร์ดใส่ใจเรามากๆแบบส่งคลิปมาให้กำลังใจก่อนเข้าห้องอัดอีกนะคะก็เลยรู้สึกว่าโหแบบ
อืม ค่ะ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็ซึ้งมากวันนั้นค่ะ
แต่เมื่อกี้ย่อมฟังมันยังรู้สึกเลยมันเป็นการใส่ใจนะกับการส่งแบบคลิปให้แล้วแบบเหมือนให้กำลังใจเราอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะคะแล้วน้องน้องและการร่วมงานกับพี่เบิร์ดเป็นยังไงบ้างคะเขาดีดเต็มที่ไหมคะวันที่ถ่าย
ใช่
MV เพราะว่าเขาเป็นคนดีดอยู่นะคะ
หนูแอบหันไปถามแบบพี่ๆว่าพี่เบิร์ดกินอะไรมาวันนี้อย่างเงี้ยแอบเหมือนทำไมพี่เบิร์ดดีดขนาดนี้เหมือนแบบว่าพี่เบิร์ดกินแบบน้ำตาลเยอะใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบทุกแบบหันไปถามตลอดทำไมพี่เบิร์ดเขาไม่เหนื่อยเลยวะอะไรเงี้ยเหมือนคุยกับทีมงานตลอดเลยว่าแบบว่าคุยตั้งแต่แบบหนูเจอพี่เบิร์ดสมมติพี่เบิร์ดเดินออกมาจากห้องปึ้งพี่เบิร์ดก็คือเสียงมาก่อนเลยแล้วคือเหมือน
เอ้ ย
ค่ะ
เขาแบบเขาพร้อมทำงานมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่ครับ
หนูเป็นช่วงที่แบบว่าโอเคหนูทำงานแทบทุกวันเลยอะค่ะแล้วหนูก็แอบหันไปถามพี่เบิร์ดตอนถ่าย
อือฮึ
MV ว่าพี่เบิร์ดมีวันที่เหนื่อยบ้างไหมคือหนูแอบแบบคาดหวังให้พี่เบิร์ดตอบเคล็ดลับกลับมาว่าแบบจะทำยังไงให้ตัวเองแบบ
อืม
รู้สึกแบบไม่ท้อแล้วแบบดู fresh ได้อะไรเงี้ยเพราะพี่เบิร์ดทำงานมานานมากพี่เบิร์ดก็บอกว่าโอ้พี่ไม่เคยเหนื่อยเลยครับอย่างเงี้ย
อืม อืม นั่น
<laughs> พี่ไม่เคยเหนื่อยเลยครับพี่สนุกตลอดเวลาอย่างเงี้ยจริงก็แบบ
อืม
หัวไปเลยเหมือนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไมเราถึงเหนื่อยอย่างเงี้ยเหมือนก็ย้อนกลับมามองตัวเองเหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วแบบเหมือนพี่เบิร์ดก็แสดงให้เห็นว่าแบบเหมือนเขาก็ทำงานด้วยความสุขสนุกทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะเราก็อาจจะแบบ
ต้องจ้ะ อืมอืม
ใช่อาจจะแบบว่ามองกลับมาเป็นตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อิงอิง
สอน
อิงเหนื่อยอิงไม่ผิดเลยนะคะอิงคือคนปกติค่ะนั่นคือสิ่งที่ปกติคนเขาเป็นกันคือเหนื่อยเป็นแต่พี่เขาคือข้อยกเว้นแล้วตอนที่อิงเล่าเมื่อกี้ว่าจะหันไปถามพี่เขาว่าพี่เดาเลยว่ากูว่าไม่ได้คำตอบ
ค่ะ
ทรงนี้แล้วไม่นอกจากไม่เหนื่อยแล้วพ่อจะดีดเพิ่มด้วย
อืม
นะคะ คือ
ค่ะ
อ่ะเราไม่ได้แต่เราได้เห็นเอาว่าการที่เขาบอกว่าเขาไม่เหนื่อยนั่นคือการจุดพลังที่เขาก็มีให้กับน้องอิงในอีกมุมหนึ่งถูกไหมคะ
ต้องครับถูกต้อง
ใช่ค่ะสุดๆเลยค่ะคือหนูรู้สึกว่าโอ้แบบระดับพี่เบิร์ดคือทำงานมานานมากๆแล้วก็ยังทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วเราอะแบบเป็นใครอะไรเงี้ยนึกออกปะตอนนั้นหนูรู้สึกว่าแล้วเราแบบเราทำไมเราถึงแบบรู้สึกเหนื่อยแบบทั้งที่แบบว่ามันเป็น
น่ารัก
งานที่จริงๆเราควรมีความสุขกับงานอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆมันไม่ได้เหนื่อยเพราะงานแต่บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันทำให้ร่างกายเรามันเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามาปรับ
ถูกต้องครับ
mindset ดูว่าแบบเห็นพี่เบิร์ดแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันสามารถทำได้นะอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นไหม จุดเราสั่งคนต่างจุดให้กัน
ค่ะ
นะมันจุดให้กันจริงๆ
อือฮึ
บางทีเราอยากได้แต่คำตอบของเขาถ้ามันไม่ตรงไปตามที่เราต้องการแต่มันกลับให้อีกมุมมองหนึ่งถูกไหมคะ
ถูกต้องเลย
และน้องอิงเองก็เป็นคนที่ต้องยืนอยู่บนเวทีอยู่เยอะแล้วก็เจอคนที่น้องอิงบอกน้องอิงทำงานทุกวันก่อนที่พี่อ้อมจะปล่อยน้องอิงไปทำงานนะคะพี่อ้อมขอถามนิดนึงว่าน้องอิงเนี่ยจุดพลังให้กับตัวเองยังไงบ้างก่อนที่วันที่จะไปถามวิธีจุดของตัวเองจากพี่เบิร์ต
ใช่ ค่ะ ค่ะ <laughs> ของหนูเองอ่ะจริงๆหนูมอง ส่วนมากจะมองคนรอบข้างก่อนเป็นอย่างแรกค่ะแล้วก็เหมือนอาจจะเป็นครอบครัวก่อนอย่างแรกค่ะว่าแบบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยคือคุณพ่อคุณแม่หนูน่ารักมากแบบครอบครัวหนูน่ารักมากเหมือนคอย support ตลอดหนูก็จะรู้สึกว่าเวลาหนูเหนื่อยเนี่ยหนูก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วแบบก็จะได้รับพลังกลับมาแบบกอดหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหมือนพลังงานที่คนในครอบครัวเรามีให้อ่ะมันน่ารักมากๆแล้วก็นอกจากนั้นหนูก็ยังจะมองไปถึงแบบว่าทุกๆคนที่ชอบเพลงหนูรอฟังเพลงหนูหรือว่าแบบในการเดินทางของหนูไปร้องเพลงเนี่ยมันยังมีอีกคนแบบจำนวนมากมายเลยที่เขาก็ลำบากเดินทางมาเพื่อดูหนูณชั่วโมงเดียวแบบวันนั้นหรือว่าเป็นแค่แบบไม่กี่เพลงวันนั้นเขาก็ยังอยากจะมาดูอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่แค่ตัวเราแต่ว่ามันส่งไปถึงคนอื่นด้วยที่เขาตั้งใจมาดูหนูก็พยายามมองในมุมว่าเราแบบให้กำลังใจคนเยอะๆดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
Yes อืม
บางทีเราก็ได้รับกลับมาทั้งๆที่เราตั้งใจให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะบางทีการรับมันไม่ได้เริ่มจากการรับเสมอไปมันอาจจะเริ่มจากการให้ก่อนแต่การให้นั้นไม่ได้คาดหวังอะไรมันจะยิ่ง ได้กลับมาแบบที่เราจะไม่อยากเชื่อเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องอิงมากๆนะคะถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันแล้วก็จะติดตามดูงานน้องอิงกับพี่เบิร์ตนะคะ
ค่ะ
ใน MV
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออมค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
พี่อิงจ๋าเดินทางดีๆนะเดินทางดีๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีค่ะ
ครับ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  safety ครับ safe ครับ safe ครับ
พี่เบิร์ตก็มีเบอร์น้องอิงใช่ไหมคะ พี่ว่าต่อไปนี้น้องอิงจะชีวิตยากแล้วค่ะถ้าเขาโทรไปเรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
<laughs>
ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับอิงครับ
สวัสดีค่ะ
แหม แหม แหมคุยกับน้องเข้าใจดีใช่
พี่ก็ใจดีทุกคนนะ
แหม
กับอ้อมพี่ยิ่งใจดีเลยนะที่บอกใครนะ
แหม แน่สิบอกให้เวลาตอบแต่ละอันนี่โอ้ยกระแทกใจไหลเด้อ
อีหลีล่ะ
เนาะ แล้วยังไงต่อเราจะคุยเรื่องงานต่ออีกนิดนึงนะเ
ได้เลยได้เลยคุยเรื่องอะไรก็ได้พี่คิดได้หมดเลย
รายังไม่คุยคอนเสิร์ตเพราะมีคนบอกเราว่าคอนเสิร์ตอย่าพึ่งนะพี่อ้อมให้คุยวันที่26เรายังต้องเจอกันอีก
<laughs>
เรายังต้องเจอกันอีก
แม่นดีล่ะครับ
เรายังไม่ต้องรีบคุยเรื่องนี้ปะล่ะ
แม่นล่ะ
เราก็คุยเรื่องปตท.ก่อนเพราะปตท.ก็ครบ45ปี
ครับผม
พี่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของปตท.บ้าง
ปตทนะพี่ว่าจากการที่พี่ทำงานมาคือปตท ถ้าเกิดปตทคิดปั๊บเป็นปั๊มน้ำมันทันที
อืม
ใช่ป่ะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ปั๊มน้ำมันเท่านั้นปตทกลับกลายเป็น
ค่ะ
ผู้ที่ทำให้คนไทยเนี่ย มีความสุข
อือฮึ
ทั้งรวยและจนทั้งกลาง
อือฮึ อือฮึ
ไปถึง ชุมชนแออัดหรือว่าไกลๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
โดยการที่ดูแลในเอ็มวีเราก็จะได้เห็นแล้วว่าเราได้สร้าง
ค่ะ
เราก็ได้เสนอกิจกรรมในการสร้าง
นวัตกรรม
นวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม
ค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยรอยยิ้มเนี่ยมันก็เป็นจุดพลังให้เราได้
ค่ะ
มหาศาลโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็มีเยอะแยะไปใช่ไหมครับ
ค่ะ คือตลอด 45 ปีถ้าเราอย่างที่เราพูดตอนต้นว่าเราอาจจะรู้สึกจำภาพแบบนั้น
ใช่ใช่
แต่วันนี้พอมัน 45 ปีถ้าเราได้ทำความรู้จักและมองจริงๆอ้อมก็เพิ่งรู้นะคะว่าคือตัวปตทเนี่ยเรารู้ว่าเขามีอะไรบ้างหลายๆอย่างแต่อ้อมก็เพิ่งรู้ว่าเขามีโรงเรียนที่เบิร์ดเคยได้ยินโรงเรียนไหมคะโรงเรียนกำเนิดวิทย์
อืม
อยู่ที่ระยองอันนี้อ้อมว่าก็เจ๋ง
อันนี้เจ๋งนี่เจ๋ง
อันนี้เจ๋งกำเนิดวิทย์อยู่ที่ระยองเป็นโรงเรียนของโรงเรียนม.ปลายที่สอนเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์โดยที่มันเป็นโรงเรียนที่
อันนี้พี่ไม่เคยรู้มาก่อน กำเนิดวิทย์
ชื่อกำเนิดวิทย์สอนวิทยาแบบสอนแบบเพื่อสร้างนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้แปลว่าจบแล้วต้องมาทำงานกับปตทนะ
เออเออเออ
แต่เขาอยากสนับสนุน
โอ้แย่ดีจังเลย
ให้เด็กเนี่ยมีความแบบมีความรู้มีความอะไรมีโอกาสเอาอันเนี้ย
อืมมีโอกาส
จริงๆมันมีอีกหลายเรื่องที่มันแทรกอยู่แต่เขาไม่เคยพูดอ่ะ
อืม
หรืออย่างใน MV ที่พี่ที่เห็นเนี่ยจริงๆถ้าพี่อยากได้ character แบบนี้พี่แฮมไปเล่นก็ได้
<laughs> เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับมันเล่นมาอีกแล้วครับ
จริงๆพี่แฮมไปเล่นก็ได้อ้อมก่อสร้างเป็น
แต่ไม่ได้เล่นกับพี่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเพลงนั้นก็ใช่ว่าได้เล่นคนอื่นเขาเล่น MV เขาเป็นแฟนเธอมีแต่ฉันน่ะเล่น MV ฉันต้องเดินเป็นโสดฉันไม่ได้เป็นแฟนเธอ ถ้าเธอจะให้ฉันเล่น MV อันนี้ก่อร่างสร้างของไปปลูกผักปลูกหญ้าฉันก็เล่นได้ทำไมไม่ให้ฉันเล่นหน้าตาก็คล้ายฉันผมยาวพอกัน
<coughs> โอเคโอเค next next
นะเพลงต่อไปถ้าต้องการ
โอเค โอเค
character แบบนี้
เดี๋ยวบอกปตทเลยว่าเพลงต่อไป
บอกได้ อ่ะได้ทางนี้เล่นได้
เป็นอ้อมโอเคได้เลยได้ได้ได้
ตบตีอะไรไม่เล่นเล่นปลูกผักปลูกหญ้าได้
ได้หมดเลย
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในโครงการนวัตกรรมของปตท
ได้ครับ โอเคใช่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 
ที่เขาเอามาแต่ว่าสิ่งที่มันเห็นในเนื้องาน MV อันนี้เอาว่าเขาคงอยากให้เราเห็นนอกจากว่าเขาเข้าไปช่วยดูแลสร้างความสุขให้คนในชุมชนในอนาคตมันมีโอกาสมันคือ
อืม
มันแค่เป็นตัวอย่างหนึ่ง
มัน เป็นตัวอย่างมันเป็นการเปรียบเทียบของชาวบ้านไง
ใช่
ว่าถ้าเผื่อว่าเราจะเปรียบเทียบสักอย่างเราต้องเห็นที่ที่ดีกว่าที่เราอยู่ใช่ไหมสมมติว่าเราจะปลูกบ้านให้เขาอยู่เราก็ต้อง
อืม
ปลูกให้เขาเห็นแล้วข้างในเป็นอะไร ข้างในบ้านมันเป็นอะไรข้างในบ้านมันเป็นอะไรไอ้อันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าอะไร
มันต้องค่อยๆแล้วก็ต้องค่อยๆคิดใช่ไหมคะว่าเฮ้ยบางอย่างเวลาจะทำอะไรอ่ะมันต้องวางแผน
ถูกต้อง
มันต้องวางแผนค่อยๆทำแล้วมันอาจจะล้มลุกคลุกคลานได้มันก็เหมือนชีวิตอ่ะ
มันต้องล้มมันต้องลุกมันต้องคลุกมันต้องคลานอยู่แล้ว
ใช่มันไม่มีใครที่ราบเรียบเสมอไป
ถูกต้อง
กระทั่งพี่เบิร์ตก็เคยล้มลุกคลุกคลาน
ไม่เคยราบเรียบกับใครเขาเลย
พี่เรียบไหม
ไม่เรียบ
พี่ไม่เรียบ
ไม่เรียบ
อะไรที่ไม่เรียบ
ไม่มีอะไรเรียบ <laughs>
เอาสิ
เอาสิเอาสิดิมันตากูมองแล้วนี่
เอาสิ เอาสิอะไรดิอะไรล่ะเราไม่เคยมีอะไรเรียบอยู่แล้วคนอย่างเราอ่ะ
ไม่เรียบไม่เรียบไม่เรียบ
ขรุขระเนาะ
คุกขาครับ
พื้นผิวไม่ค่อยเรียบ
ครับผม
เป็นบางจังหวะ
เป็นบางจังหวะครับผม
เหมือนชีวิต
ครับผมพยายามเรียบร้อยที่สุดนะครับวันนี้ครับ
วันนี้เราเรียบร้อยจริงๆค่ะเพราะว่าเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทที่เขาดูจริงจัง
ใช่ใช่ใช่
แต่ลองถ้าเราคุยคอนเสิร์ตของเราเองสิคะ วันที่26อ่ะไม่ต้องคิดเลยค่ะวันที่26จะออกมาทรงไหนทั้งคิดไม่ออกอันนี้มันเป็นทรงงานนะคะคุณผู้ฟังอาจที่เคยดูเราสัมภาษณ์กันจะเห็นว่าวันนี้นี่เราเป็นทางการเราทำตัวกันไม่ถูกเลยนะคะเราจริงจังเราซีเรียสไหมคะ
ไม่เราอยากให้ message อันนี้หรือ เราอยากให้ข้อความเนี่ยถึงคนฟังที่มากที่สุดเท่าที่มากได้เพราะ
อือหือ
ทำไมพี่เบิร์ดต้องร้องเพลงกับพี่อิงอ่ะ
อืม
ทำไมเกี่ยวข้องอะไรกับปตท.ล่ะ
ค่ะ
นี่เราจะได้บอกว่าที่ร้องเพราะว่าอะไรอะไรอะไรปตท.ตอนนี้45ปีแล้วนะน้องไม่ใช่แบบเขาเป็นกำลัง
อืม ค่ะ
เขาก็เป็นกำลังกลางคนพอดีเนาะ 45นะ
ใช่ 45นี่กำลังเท่
เฮ้ยจริงเหรอ
วัย 45เนี่ยกำลังแบบเท่
มันลดแล้วเว้ยเฮ้ย
และเดี๋ยวมันก็จะเท่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าประสบการณ์มันจะทำให้เราเท่ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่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  ถูกต้องเลยตอนนี้พี่เท่มากเลยพี่
ประสบการณ์มันสอนให้เราเท่อย่างที่สุด
65 เนี่ย
ใคร65ใคร
คนข้างบ้าน
ใคร65บ้าบอ
บ้าบอคอแตก
บ้าบอใคร65ไม่มี
ไม่มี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 
45พอพูดกันแค่นั้นพอเราหยุดที่ตรงนี้
อยู่แค่นั้น
ใช่ไหมเราหยุดแค่ตรงนี้ DNA เราหยุดที่ตรงนี้ยีนเราหยุดที่ตรงนี้เราไม่ขยับตัวไปมากกว่านี้แล้วเราเหนื่อย
โอเคเราไม่เหนื่อย
เอาเรา45เราก็ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เรานั่งนี่หายใจอยู่ไหม
หายใจอยู่
หอบไหม
ไม่หอบ
โอ้โหก็ไม่เหนื่อยแต่ทางนี้เหนื่อย
เหนื่อยทำอะไรเหนื่อยวะ
ตื่นเต้นไหมเล่าคุยเรื่องงานคุยเรื่องจริงจังอยู่
อ๋อโอเคโอเค
นี่พยายามจริงจัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพอเขาถ้าเกิดเขาฟังอยู่ก็จะบอกว่านี่พูดอะไรกันไม่รู้เรื่องเนี่ย
โอเคโอเค
แล้วมันจะเดือดร้อน
ทำไมเองไม่ทำตอนกลางคืน
ทำมาแล้วเนี่ยเขียนกระดาษไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
ก็พอแล้วแหละก็ปล่อยมัน
จบสัมภาษณ์จบแล้วค่ะพอพี่เขาบอกว่าพอแล้วข้างนอกโอเคไหมคะ
ผัว
ครบทุกเรื่องแล้วยังคะข้างนอกหัวเราะอยู่เขาหัวเราะเขาโอเคใช่ไหมพี่
โอเคจ้ะ
การที่เขาหัวเราะแปลว่าเขาโอเคไหม
พี่ ไปมานี่พี่มีความสุขมากเลยปตท.พี่ก็เห็นพนักงานความสุข
อือหือ
เห็นผู้บริหารแล้วพี่มีความสุขอย่างนึงนะอ้อมคือแบบว่า
ว่า
พี่มีความอิจฉาริษยากับ
โอ้ตาย
พี่มีความอิจฉาริษยามากกับ น้องๆชาวปตท.ว่ามีเจ้านายที่น่ารักมากเลยอ่ะเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นไม่มีดุไม่มีว่าไม่แบบภาษาที่ใช้กันก็แบบ
อ่า อืม สุภาพ
ไม่ธรรมดามากเลยอ่ะ
อืม
เวลาเขาพูดจากันเวลาเขาเฮ้ยมันดีเว้ยเฮ้ยแล้วปรากฏว่า คุณโด่งหรือพี่โด่งของเราเนี่ย
ค่ะ
เป็น CEO เว้ยเฮ้ย
อือฮึ
ได้ CEO the best CEO ถึง3ปีซ้อน
โอ้
มันไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ใครก็ได้ได้มันต้องเป็นคนในองค์กรด้วย
ค่ะ อืม
คนในองค์กรทำให้เขาได้ด้วยใช่ไหมครับ
อือฮึ
คนในองค์กรปฏิบัติตัวอย่างไรเขาปฏิบัติกันยังไงแล้วงานถึงออกมาที่อย่างนั้นใช่ไหม
อืม นี่คือสิ่งที่พี่เบิร์ดอยากฝากให้กับปตท
ใช่ครับ
<coughs> ก็คืออวยพรแล้วก็ชื่นชมว่าสิ่งที่เขากำลังมีอยู่เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะเขามีเจ้านายที่ดีใช่ไหม
น่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงๆอ่ะออฟฟิศนะถ้ามีเจ้านายที่ดีนะ
อืม
โอ้โหเราก็จะโชคดี
ถูกต้องเพราะว่าเราอยู่กับเจ้านายมากกว่าอยู่กับที่บ้านใช่ไหม
ก็จริง
ใช่ไหม
ก็จริง
เออต้องสารบ้างๆสำหรับน้องๆที่อยู่กับเจ้านายที่เจ้านายแบบฮอตฟิต ไม่ฟิตยังไงไม่รู้นะ
อืม
แต่เนี่ย
พี่พูดถึงใครอยู่อ่ะ
เจ้านาย
โอ้ย อันไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวแล้วพี่จะอวยพรอะไรให้กับทีมงานที่เป็นคนที่อยู่ในร่มของปตทคะ
สำหรับทีมงาน ของปตทนะครับขอให้มีพลังกายพลังใจนะครับแล้วก็เบิร์ตจะช่วยอีกคนนึงนะครับแล้วก็ สำหรับ คนไทยทุกๆคน
อือฮึ
70-80 ล้านคนเป็นแฟนของปตททั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีแต่ว่าไม่ซีเรียสแล้วก็ขอให้รักษาวันเวลาอย่างที่เราอยู่ด้วยกันตรงนั้นเอาไว้ เวลาเราเครียดขึ้นมาแล้วนึกถึงวันนั้นมันก็จะดีเองครับ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ตมากๆนะคะที่มานั่งคุยกับเรา
นี่จบแล้วเหรอเฮ้ย
ทางเราต้องจบก่อนนะคะแต่พี่ไม่ต้องห่วงนะคะวันที่26พี่ยังต้องมาพี่จะมาตั้งแต่4 บ่าย 3ก็เรื่องของพี่เลยค่ะถ้าวันที่26พี่จะอยู่ตั้งแต่บ่าย 3ถึง6 โมงเย็นหนูก็ไม่ติดแต่อันเนี้ยหนูติดเพราะเดี๋ยวรู้สึกว่าเฮ้โฆษณายังไม่ได้จัดอะไรเลยค่ะพี่หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะวันนี้
เอาจริงเหรอโอเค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 
จริงค่ะพี่ ตั้งแต่พี่เข้ามาหนูยังไม่ทำอะไรเลยค่ะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพี่
โอเคครับเอาเป็นอันว่ารู้กันว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโฆษณาอะไรวะ
ใช่ค่ะ โฆษณาก่อนเลยค่ะสปอตทั้งหมดเลยค่ะพี่คะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเองปล่อยตอน
ปล่อยไปสปอตไปก่อนก็แปลว่าเขายังไม่รู้ค่ะ ดูทรงแล้วถ้าดูทรงแล้วให้ไปโฆษณาก่อนเองปล่อยไปก่อนแปลว่าเขาจะยังไม่กลับค่ะถามหน่อยเถอะถามกูบ้าง
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
Promise Promise แค่ให้ฉันดูแลตัวเธออย่างนี้อย่างนี้เธอจะกลายเป็นแมวที่สุขภาพดี Promise เธอต้องการอะไรจะให้เธออย่างดี อย่างนี้ Promise.
อาหารแมวพรามี่ โปรตีนสูง เสริมภูมิคุ้มกัน อัดแน่นวัตถุดิบชั้นเลิศ หาซื้อที่ร้านเพ t ช็อป ช้อปปี้ ลาซาด้าหรือ Facebook พรามี่ อาหารแมวพรามี่ ดีต่อใจในทุกช่วงเวลาของเรา
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เฟซบุ๊กส่วนตัวของเราค่ะ แต่ว่ามีป้าสะใภ้เราเนี่ยเขาก็จะเลือกแต่รูปที่เราใส่ชุดบิกินี่ไปไล่ถามพ่อเราญาติพี่น้องเราทุกคนเลยทำไมเขาแต่งตัวอย่างนี้เขาทำงานอะไรหรอรู้ไหมว่าลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
บ้ามากๆเลยเนาะ
จริงอ่ะ พี่คิดว่าใช้การคุยบอกกับเขาก่อน ไม่ต้องยุ่งกับหนูนะเพราะพ่อแม่หนูอะโอเคแล้วเพราะถ้าป้ายังไม่หยุดเปิดเสียงนี้ก็ได้เอา5 4 3 2อีป้าอย่า ชีวิตไม่มีเรื่องของคนอื่นให้เสือกเหรอชีวิตว่างขนาดนั้นเหรอไม่มีอะไรทำเรื่องไง ชีวิตง่ายนักเหรอมึงความสุขตลอด24 ชั่วโมงหรือไง นี่เรื่องของคนอื่นเขาตั้งเป็นเสียงโทรศัพท์แล้ววันรวมญาติเปิด
บิวไม่ต้องไปพูดเองนะ อันนี้พี่หอมเขาทำแทนแล้ว
อย่าให้แปดเปื้อน
พุททอพุทโธคุยกันทุกคืนวันพุธ3 ทุ่มถึง5 ทุ่มที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมว เลือกคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมว และ B Dynamic RMF SSF ลงทุนยืดหยุ่นในตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ตามคาดค่ะไม่กลับ เมื่อฟังตามคาด
ไม่อยู่แป๊บเดียวเองอยู่ลา
ไม่กลับ อยู่ลาเนี่ย
มาไหว้เป็นคนไทย
จริงๆจะลาได้ตั้งแต่เมื่อกี้ไม่ลาจะอยู่ต่ออาจจะอยู่ลาก็ว่างอะมา
วัดลาแล้วครับ
เดี๋ยวไม่ลืมเปิดไมค์เอาใหม่
ครับสุขมากนะครับ ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขบ้างนะครับวัดลาแล้วครับแล้วเจอกันวันที่26ครับ
<laughs> และ26มาในเวอร์ชันไหน เวอร์ชันตัวเองโอ้ยไม่ใช่เวอร์ชันนี้
Yes sir อาราฟัตครับ
แต่จริงๆเราเป็นคนมีหลายรูปแบบนะคะเราเป็นคนหลายบุคลิก
ความจริงเราควรจะนะ
เราเป็นคนหลายบุคลิก บุคลิกเราเป็นยังไงวันนี้
ไม่พูด
บุคลิกเราเป็นยังไงวันนี้เราก็เป็นคนง่ายๆเราก็เป็นคนง่ายๆเดี๋ยวดูวันที่26ง่ายกว่านี้อีก
ง่ายกว่านี้อีกครับ
เราจะง่ายถึงเวอร์ชันไหนวันที่26เราจะคุยอะไรกันดีคะ
เราจะแก้ผ้าคุยกันครับ
เชิญคุยคนเดียวนะคะ ทางเราไม่พร้อมนะคะ
ไม่พร้อม
ถ้าคุณจะแก้ผ้าคุยเชิญคนเดียวเลยค่ะทางฉันไม่พร้อมค่ะ
ผมได้ครับคนเดียวครับผมก็ได้ครับ
โอเคนะคะ26เราจะคุยเรื่องคอนเสิร์ตดีไหมคะ
ได้ครับ
คุณพร้อมไหมคะ
ผมพร้อมครับ
คุณเตรียมตัวคอนเสิร์ตไปถึงไหนคะ
คุณเดี๋ยวถามคุณเดี๋ยวผมลากเข้ามาครับ
อ๋อไม่ต้องลากแล้วครับตอนนี้เวลาจะหมดแล้วครับแต่คุณเตรียมตัวพร้อมนะครับ
ผมเตรียมพร้อมครับผมออก exercise ครับนี่คือการประชุมทุกๆวันครับ
วันนี้ยังมีคนถามอยู่เลยครับว่าอ้อมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่ต้องรีบกลับออฟฟิศเพราะว่ามีสัมภาษณ์พี่เบิร์ดโอ้ยอยากรู้จังเลยพี่เบิร์ดเขาดูแลตัวเองยังไงอะเขาโตไปอย่างนี้เขายังดูดีอยู่เลย
ทีมงาน เขาบอกว่าเอง ดูแขนพี่เบิร์ด
ไม่ต้องอวด
เขาบอกว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ดำอีกนิดเดียวเดี๋ยวเป็นบัวขาวแล้ว
พี่ต่อยมวยเหรอ
เปล่าลูกไม่รู้
คือเข้มแล้วก็คือดูแลให้มันแทนใช่ไหม
ไม่ดูแลมันเลยว่ายน้ำเฉยที่บ้าน
ว่ายวันละเท่าไหร่อ่ะ
ก็ชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นเอง
โอ้ยแค่เดินนี่ยังเหนื่อยเลย ว่ายน้ำชั่วโมงนึงเลยเหรอ
บ้าบอคอแตกก็จะไปว่ายทำไมถ้าไปถึงชั่วโมงอ่ะ
คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันการ1
นะ
ชั่วโมงเอาไว้กินสิคะ
กินทำไม
กินอร่อยไงคะกินน่ะอร่อยว่ายน้ำทำไมดีกว่าเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะเจอแบบลักษณะเนี้ยค่ะวันที่26เราเจอกันนะคะคุณผู้ฟังวันนี้เราไปกันก่อนแต่ส่วนอ้อมอยู่ต่อนะคะพี่เบิร์ดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้อมสวัสดีครับสวัสดีครับ
EFM DJ Play.